นะครับที่สำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ หรือศูนย์การค้า ตลาดไทยนะครับ มาเบิ่งพี่น้องนะ ว่าเล่นตัวใดเนี่ย ดูนะ อันนี้คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โอ้มาซื้อ ล็อตเตอรี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์เล่นตัวไหนเดี๋ยวจะได้ปล่อยให้ดู นะครับ เพิ่งจะเสร็จมาตั้งแต่เช้า ใครอยากได้มั่งใครอยากได้มั่งใครอยากเห็นมั่ง นะครับ แชร์เด้อพี่น้องเด้อ ท่านอยากเห็น นะ อัดเอาเน้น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  วันนี้มาเอาที่ ตลาด ศูนย์เขาเรียกว่าอะไรศูนย์การค้า ฉลากไทย ศูนย์การค้าฉลากไทย
เขาไปแล้วไปสอบถามที่นี่ ที่กองว่าต้องทำยังไงเพราะว่าเขาไม่เคยรับเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหลังเดี๋ยวขอเปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวขอไลท์ให้ FC ก่อน มันร้อน ขอไล่อากาศแป๊บหนึ่งเด้อ
ไม่เป็นไรหรอก
ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องอยากเห็นเลขเดี๋ยวปล่อยเห็น
ถ้าแกท้อที่เสร็จเลยนะอย่าท้อนะ
ไม่ท้อไม่ท้อหรอก ถ้าจะเอาไปทำการตลาดการค้าการขายต้องใช้เวลานิดนึง
พวกที่ลงแผงใหม่ๆอย่างนี้ไม่เคยขายแต่โก้ซื้อเสี่ยงเอาไว้ชุดสองชุด
เขาทำได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่เราซื้อเสี่ยงเอาไว้เหลือเราก็เอาเหลือเราก็เอาทุกงวด ชุดสองชุดชุดสองชุด
ได้ ผมหาซื้อประจำแต่ละงวด40-50
เออ
ใบอยู่แล้ว นะ สนับสนุนกันและกันเนาะมันจะเป็นอะไร ไล่ลมกัน พร้อมนี้ยังพี่น้อง
อ๋อถ้ากับใน
ขอไล่อากาศสักหน่อย
นู้นก็ถ่ายไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ไม่ได้เขากลัวเพราะว่า ขนาดในกองฉลากแท้ๆยังขายเกินราคาเลยเขาก็ไม่ให้บันทึกเนาะเขากลัวเรามาจับผิดเขาไหม
ใช่
โอ้ ในกองฉลากยัง700อ่ะ5 ใบ ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวตัวใดจะได้เห็นกันเด้อ โอ้ยตายตายตาย
ไม่มีหกตัว
รับรองอั้นแน่นอนตัวนี้นะครับ
มีแค่ สามตัว
ยังไม่ได้เดินทางเดี๋ยวก่อนจะเดินทางเดี๋ยวจะขอ
ชอบก็ซื้อไปดิ เรื่องเหรอ
ให้ FC เนาะนะครับว่า
ซื้อเลยชอบก็ซื้อไป
อาจารย์เล่นตัวไหน <laughs> มาแต่เช้า พอดีมาขึ้นรางวัลนะครับโอ้ มาขึ้นเงินรางวัลนี่พี่น้องว่าธรรมดาเด้ ไม่มาขึ้นเงินรางวัล ฉลากพา พวกญาติๆนี่แหละมาขึ้นนะครับ อยู่แถวใดภาพว่าพี่น้องชัดบ่ พอดีอยู่ในรถ <laughs> อยู่ในรถเดี๋ยวจะได้ขึ้นให้ เดี๋ยวจะได้ถ่าย ความมอ เอารัฐบาลหรือลาวก่อนเนาะเอาลาวเนาะ <laughs> เพราะว่าไม่มีโอกาสได้ไลฟ์แล้วนะเพราะว่าอยู่ในการเดินทาง ลาวฮานอยแล้วก็ รัฐบาลเนาะ ปล่อยไปนี้ ขึ้นแน่นอนเลยนะ ถูกไหม เขารอจังหวะอยู่เหมือนตลาดหุ้นนี่แหละ <laughs> เหมือนราคาทองคำเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเลขตัวไหนจะมานะครับเลขตัวไหนจะมา ไม่ต้องแชร์ในลงกลุ่มนะครับไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มเด้อ แชร์ไปเฟซตัวเองไว้ดูนะครับไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มนะครับ ที่จะให้ดูตรงนี้ คือให้แบบไม่มีกั๊กเลยนะว่าซื้อตัวไหนเดี๋ยวจะให้ดูตัวซื้อ แบบกันจะๆเนาะให้จะๆเดี๋ยวให้ตติกจับกล้องเดี๋ยวจะโชว์ลอตเตอรี่ให้เอาตัวเดี๋ยวโชว์ตัวนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหลัง
ฮะ
พร้อมไหม รอเอาฮานอยก่อนเนาะขึ้นฮานอยก่อนพิมพ์ฮานอยเด้อพี่น้อง มาเร็วไปเร็วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง วันนี้วันอะไรวันพุธเนาะ
วันพุธเนี่ยวันพุธวันพุธวันพุธ
วันพุธนะครับน่าจะทำงานเอาเวลาที่สะดวกกันนี้แหละก็คือพักเที่ยง นะตอนนี้ก็229คนดู230กว่าคนดูแป๊บเดียวนะครับ แชร์ให้พี่น้องเบิ่งน้ำเด้อ ให้พี่ให้ญาติทุกคนได้เห็น นะครับโดยเฉพาะฮานอยจะนะครับ เห็นก่อนที่ไหน ครับสมาชิกหรือ FC เนาะที่ทักสอบถามนะที่อยากได้ ยัน5แถวเนี่ยนะครับนะที่อาจารย์ใส่อยู่ก็ทักเหมือนเดิมเด้อนะครับ ตัวไหนเนาะเดี๋ยวลงไหมไม่นอนเนี่ยไม่มี เดี๋ยวขอดูในเครื่องก่อนนะสำหรับคนทักมาสอบถาม ตัวนี้พี่น้อง ใส่แล้วก็สิมีโชคมีลาภนะครับสายข้อมือ แดงนะยัน5แถว นะครับเส้นละ189 2เส้นก็จะแถมบัตร ขูดตัวเลข ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะครับท่าน inbox เพจเด้ออันนี้โฆษณาจังหน่อยเพื่อจะได้ทุนไปเฮ็ดบุญ <laughs> เพราะเป็นคนทำบุญ นะครับไม่ทันฮานอยก็แช่ไปนะครับแล้วก็ไปกอดูเด้อ ใครอยากดูรัฐบาลแล้วทีนี้นะเดี๋ยวให้ดูแล้วก็โชว์ลอตเตอรี่เนาะ พิมพ์รัฐบาล อ๋อเดี๋ยว
เห็นได้ป่ะ
ลอตเตอรี่เต็มเป้าเดี๋ยวขึ้นภาพก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูลอตเตอรี่ว่าเราเน้นอยู่ตัวไหนโอ้
บอกก็มาซื้ออย่างเงี้ยคุ้มเห็นป่ะล่ะคุ้มป่ะล่ะ
เล็กลอตเตอรี่เราไปไหนหมดหลงใส่กระเป๋าไหนเนาะไม่น้อยนะเนี่ย โอ้มีแต่หยิบของเขาไปอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจับหันกล้องมาให้ผมนิดหนึ่งว่าตกลงเอาใส่ไหนวะ
แต่ขนาดอย่างนี้อ่ะ
เออถือไว้อย่างนี้
นี่ปีครั้งแรกชีวิตนะเนี่ยที่ถือกล้องเนี่ยไม่เคยเลยนะจับไงเนี่ย
เอ้า ผมซื้อไปมีนี่เยอะแยะ มันหายไปเท่าไหร่วะ อย่าบอกนะใส่กระเป๋าผิดแล้วหล่นลงพื้นเนี่ยตายห่าเลยนะเนี่ย
ไม่หรอก
พิมพ์รัฐบาลได้พี่น้อง อ๋อ มันใส่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอ้าทำไมได้น้อยแท้นึกว่าเราซื้อเป็นสิบสิบชุด รัฐบาลนะพี่น้องรัฐบาล เอ๊ะมันมาอยู่นี่นะ อยู่ส่งในกระเป๋ากางเกง กระเป๋าตังค์ อยู่ในลงเอาลงใส่กระเป๋าหรือเปล่า ไอ้ใบตัวนี้ไหมเพียง
แพง
นะเดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไป มันโคตรฝันนะครับเป็นเลขฝัน ฝันอยู่3 มื้อ 3 คืน
แพงเรื่องเนี้ย
เลขตัวเดียวเนี่ย นะเดี๋ยวเลขตัวเดียวเนี่ยนะเดี๋ยวรัฐบาลด้วยพี่น้องรัฐบาล เดี๋ยวจะจัดเรียงให้ก่อนว่าตัวไหนบ้างเอ้า ผมว่าผมซื้อเยอะนะทำไมมันอยู่ในกระเป๋าทำไมน้อยใบแท้อันนี้เลขตัวเดียว10 ใบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็10 ใบ
แต่โก้ก็ไม่มีแผ่นไม่มีแผ่นอะไรวางไว้ในรถมั่งหรือเปล่า
ไม่
แผ่นสี่เหลี่ยมอ่ะ แล้วมันจะเรียงได้เวลาเราซื้อหวยอ่ะ
อะไร ตัวนี้แหละหนักอยู่2 หาง 3 หางก็อยู่ในสูตรนี้แหละก็อย่างได้สรุปแล้วอย่างได้10 ใบ ใช่ไหม หางละ10 ใบเลย นี่หางละ10 ใบทุกที่ว่าผมซื้อชุด10 ใบก็มี อยู่ในกระเป๋านี่แหละเอาโชว์ขอให้ว่ามันเป็นตัวเลข พร้อมหรือยังพี่น้องพร้อมไหมเอ่ยรัฐบาล
หันอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวผมจับอย่างนั้นนะนิ่งๆรัฐบาลเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นตัวนี้ให้ก่อนเด้อ รัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่16 ธันวาคมเอาตัวฟันก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู จุดเต็มก่อน ขนาดอยู่ในรถยังให้พี่ให้น้องเห็นก่อนนะครับพี่น้อง เบิงนะครับ ในชุดนี้เป็นชุดฟันนะครับจะไม่มีชุดรวยนะครับเพราะว่ามันมีเลข3 ตัวแล้วอยู่ในชุดนี้แหละ นะเล่นเลขท้ายเลข3 ตัว หรือชุดที่เจาะนะครับเล่นทุกหางอาจารย์เล่นทุกหางเด้อ แล้วจะบอกว่ามันเป็นเลขตัวไหน ที่หาแล้วไม่ได้ <laughs> นะสังเกตนะครับเลขชุด3ตัวแล้วเลข3ตัวว่าเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดู นะครับนะ จำเลขชุด3ตัวให้ได้ทั้ง3ชุดนะครับ จำเลข3ตัวให้ได้ทั้ง3ชุด อ่ะประมาณนี้ นะ ใครจำเลข3ตัวได้เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ตั้งแต่ ยังไม่ได้แชร์ไปเฟซตัวเองเดี๋ยวขอแชร์ก่อน เดี๋ยวขอแชร์ไปเฟซตัวเองนิดนึงนะ เดี๋ยวขอแชร์นิดนึง จะได้แชร์ไปยังกลุ่มมันไหม เพราะว่าไม่ได้แชร์ไปยังเพจอื่น ขอเวลาสัก 2-3 นาทีนะพี่น้องแชร์ก็ ลืมแชร์ แป๊บนิดหนึ่งแชร์แล้วนะครับ ชอบตัวไหนทุกคน ชอบตัวไหนภายในเลขชุด3ตัว เดี๋ยวขอแชร์เครื่องนี้ก่อน ขอแชร์ไปยังเพจอื่นก่อนโอ้ลืมเลย <laughs> ให้เลขไปก่อนแล้วยังไม่ได้แชร์ไปยังเพจอื่น แชร์นะครับคุณพญาอินทรี นะครับแชร์ไปด้วยจะขึ้นครั้งเดียวเดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่ นะ โอ้ลืมเปิดเน็ต <laughs> เครื่องนี้ลืมเปิดเน็ตอ้าวเดี๋ยวขอเวลานิดนึง จำเลขชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวโอเคคุณอะไรคุณการสีเนาะ คุณออฟไลน์อยู่เพราะฉะนั้น ออฟไลน์แสดงว่ายังไม่ได้เปิดเน็ต การเชื่อมต่ออีเมลกลับมาใช้งานแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวขอแชร์นิดนึง ลงเพจ อาจารย์กรพารวยกรกฤษณ FC นะครับ ขอเอา นะ เดี๋ยวนะครับขอแชร์นิดนึงนะ วันนี้นะ ถึงมาสื่อจู เขาเรียกว่าศูนย์การค้าสลากไทยนะครับ ก็บ่เอาหลายหรอกใบละ ตัวละ10 ใบนะมันอาจจะถูกเนี่ยสลากไทย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ขอแชร์ไปเฟซตัวเองแล้วก็จะแชร์ไปลง เพจ
เจนมึงมาถือตะโก้แต่กูปวดเยี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอแชร์ไม่เกิน2 นาที พนักงานจับกล้องเดี๋ยวมันไม่มีอยู่บนรถ
เจนทำอย่างงี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
จับไว้ละเจนทำได้ ถูมาโอ้ยเยอะอะไรละ
มีเวลาอีกเยอะเพราะว่าที่อื่นเขาไม่ให้เราบันทึกภาพไง เดี๋ยวนะขอเดี๋ยวจะทำให้แป๊บเดียวเดี๋ยวขอแชร์ไปเพจนิดนึง นะสดๆเลยพี่น้องเดี๋ยวขอแชร์ไป เพจอาจารย์กรพารวยและก็กรกสิน FC ให้พี่น้องเป็นได้เบิ่งก่อน อาจารย์กรพารวย ชอบ ชอบตัวไหนพี่น้องมักตัวไหน ชอบตัวไหนครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอแชร์ไปยังเพจกรกสิน FC ภายใน1 นาที โอเค โอเคได้เห็นแล้ว ก็จะดูไอ้คอมเมนต์จากเครื่องนี้โอเค ใครมาไม่ทันเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายจับเวลาซองไอ้นี่ มันตั้งไม่ได้อยู่หน้ารถเดี๋ยวจะได้ขับรถ
เออไม่มีที่ตั้ง
คุณศักดิ์ชัยคุณหนิง ชอบ910เดี๋ยวจะพูดความฝันเนาะพี่น้อง มันเป็นเกี่ยวกับในหลวงร.10ไหม มันพูดออกไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเดี๋ยวจะผิดหมดมาตรา112นะขอจะไม่พูดเนาะ และที่สำคัญมันเป็นวันประวัติศาสตร์ชาติไทยคือวันที่10 ธันวาเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้คือเลขฝันเด้อนะครับเราเห็นฟัง และขนาดอยู่ในกองฉลากในตลาดไทยนี่นะ ขายส่งเนี่ยนะครับ5 ใบ700แล้วนะครับตัวนี้ปิดแน่นอนเด้อ <laughs> บอกให้ฟังนะครับ910นี่ปิดแน่นอนนะครับมันเป็นเลขสูตรน้ำ ที่ฟันศูนย์เนี่ยนะครับฟันศูนย์เนาะ เดี๋ยวใครที่ยังไม่เห็น นะ ดูเลขชุด3ตัวทุกตัวนะครับอาจารย์จัดทุกตัวนะครับ มื้อนี้ไปใส่นอ เป็นสสเลย ครับอาจารย์ก่อนวันนี้ หมายความว่า อ๋อมากองฉลากนะครับมาขึ้นเงินรางวัล นะเพราะว่า ทีมงานเขาก็มาขึ้นประจำนะครับอยู่ตรงนี้ รางวัลไหนเนี่ยในวันที่2มีไหมได้ขึ้นไหม
ไม่ได้มี
มีแต่เลขท้าย นะมีแต่เลขท้าย มาขึ้นประจำนะครับอาจารย์ก่อนจะถูกรางวัลตลอดเด้อพี่น้อง <laughs> งวดที่แล้วมันไม่ได้60 ล้านไม่ได้เพราะว่าเราถูก789ตรงๆก็เลยไม่มีโอกาสได้เลือก3ตัวหน้า งวดนี้ก็เลยว่าจะมาเอารางวัลที่1นะก็เดินหาเลือกให้มันได้ทั้ง3ตัวเลย นะครับทุกหางนี่แหละ นะครับนะทุกหาง บางคนว่าเพิ่งมาขอดูอีกรอบ <laughs> ได้นะครับทุกคนแชร์ไปเฟซตัวเองเนอะ เพิ่งจะปล่อยครั้งแรกนะครับเพิ่งจะปล่อยครั้งแรกจะลงในกลุ่มตั้งแต่ตี 5แล้วล่ะกลุ่มไลน์นะ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจนะอาจารย์อุตส่าห์มาซื้อที่ศูนย์การค้า กองฉลากไทยเนาะชื่อเต็มเป็นว่าศูนย์การค้า
สลัดไทย
ฉลากไทย นะ สนุกเลาะ <laughs> คือตัวนี้นะครับเอาชุดเต็มเนาะเดี๋ยวให้ดูก่อน ภายใน5หางเนี่ยนะครับ ที่เจาะแล้วเนี่ย เล่นทุกตัวนะ แต่ที่หนักก็คือในชุด3ตัวนะครับชุด3ตัว นะทุกคนสังเกตชุด3ตัวมีตัวไหนก็จัดไป นั่นแหละ เพราะว่างวดนี้ไม่มีชุดรวยนะครับอันนี้แหละคือชุดรวยชุดฟันนี้แหละ นะครับ ชุดฟันฟันศูนย์ นะครับ และก็หาง1หาง2ก็หายากแล้วนะ ในชุด3ตัวแล้วก็ ทั้ง3ชุดนี้แหละครับ3ชุดของ เลข3ตัวเนี่ยขนาดนี้กองฉลากยังหายากนะครับ บอกให้ฟังสำนีก่อนเนาะเห็นเนาะ เพราะนั้นอย่าแชร์ลงกลุ่มนะครับอย่าแชร์ลงกลุ่มเด้ออันนี้เอามาแบ่งปันไม่มีใครที่จะให้หมดเปลือกแล้วเล่นแล้วก็สามารถ เดี๋ยวจับนิดหนึ่งเดี๋ยวจะโชว์ลอตเตอรี่ให้เดี๋ยว ว่าเราซื้อจริงที่ว่าไหมให้ดูหน่อยๆกัน จับเนียนๆนักหน่อย
เออ
ไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ตัวเองเอาไว้ไหนซื้อเยอะนะจริงๆนึกว่าซื้ออย่างละ15ใบนะ เอาดูหางแรกคืออะไร910 910 910
เอามากี่ชุด
91 9ผมก็ว่า
ชุดเดียวเหรอ
นึกว่าเอามาเยอะอยู่ตัวหนึ่งมันน่าจะเป็น6แทนไม่ใช่เหรอ
ใช่610
มันหาหลักร้อยไม่ได้นะทุกคน นะหาหลักร้อยยากเลย นะมันจะอยู่ชุดละ700-800นะครับขนาดอยู่ในที่จำหน่ายเอามันเห็นไหมนี่
ไหน
เห็นไหมนี่ ให้หมุน
เออ
เอา
พี่หมุนมาทางนี้พี่หมุนมาทางนี้เออ
อันนี้นะครับทุกคนอันนี้น่าจะ10ใบแล้วเนี่ย นะครับอันนี้รับรองปิดแน่นอนเด้อทุกคนมันทำไมเห็น
พี่เอานี่ไว้ข้างหลัง นี่นี่ นี่
อ๋อเหรอมันบังใช่ไหมเนี่ย
เออ
อันนี้นะครับ ปิดแน่นอนคือเลขตัวนี้นะเป็นเลขฝันแล้วก็มันเป็นเลขที่ตรงกับวัน รัฐธรรมนูญนะเป็นเลขฝัน อันนี้คือหางแรกนะดูหางสองก่อน จริงๆก็ซื้อเยอะมันหลงใส่กระเป๋าไหนไม่รู้เป็นกระเป๋าไหน มัน560ใช่ไหม
ใช่
560อันนี้ก็ได้ทั้ง3ตัวร้อยอยู่ <laughs> ไม่ใช่3ตัวร้อยมันได้หลักร้อยอ่ะอันนี้ก็ อ๋อจับผิดบ่เนี่ย
จะผิด
จับยังไงเอาดูหน่อยมันผิดมุมกล้องโอเคจับหน่อย
นี้
นะครับ อันนี้เน็ตๆนะครับ มาซื้อรางวัลที่1แล้วก็หางที่3อะไรนะ 91910แล้วก็
009ไหมอ่ะ
509
5ไม่ใช่560
560เนาะ
เออ
50นั่นแหละ650ใช่ไหม
650
โอ้ยก็เยอะเอาทำไมเรามี05ด้วยวะ <laughs> ซื้อกลับเอา560ใช่ไหม
560ดิที่พี่ให้อ่ะเออแต่พี่เอา
เอ้าทำไมผมซื้อ560ไปตั้ง4ชุดเมื่อกี้โชว์ไปหมดแล้วใช่ไหม
พี่เอา50มันด้วยอ่ะ
ไม่รู้ละ05
นั่นไง50 650
แต่จริงๆมันก็เดี๋ยวนะเพราะว่าเลข
จริงๆพี่เอา560
จริงๆนะครับหลักศูนย์เนี่ยมันจะอยู่หลักหน่วยทุกหางแล้วก็มาอยู่หลักสิบแค่
ตัวเดียว
ตัวเดียวคือ09นะถูกไหม
ใช่
ก็คือ09เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้ดูเนาะอันนี้คืออีกหางหนึ่งคือ09ตัวนี้ถ้าจะเจอเลขชนกับสำนักอื่นก็ไม่รู้เนาะ นะครับประมาณนี้แหละอย่างละ10ใบอย่างอื่นก็มี20อยู่ เนาะประมาณนี้พี่น้อง นะบิดแน่นอนใน3หางนี้ นะก็หายากอยู่ <laughs> หายากมากเลยขนาดนี้ในกองฉลากแล้ว
กระจกมันล็อก
นะเห็นแล้วเนาะพี่น้อง ซื้อตามนี่แหละคิดว่า มันฝันไหม <laughs> นอกจากนี้อีกหลายหมื่น 7-8 มื้อ 7-8 วันไม่รู้จะไปฝันอีกไหมอันนี้ฝันตั้งแต่หลังหวยออกคุยกับสารวัตรนั่นแหละ
เออ
น้อยนะว่าเราจะมาฝันเกี่ยวกับ ด้าน
ยาก
ในหลวงในตรงนี้แต่ว่ามันสิ่งที่ เป็นจิตหรืออะไรก็ไม่รู้อยู่สามวันตรงๆก็เลยมาคิด
นี่ ก็ให้ไปไม่หมดเนี่ย
เราพอมาดูไปดูมาเอ้ามันเป็นวัน
ต้องซื้อมาสองชุดเหรอ
เออกูซื้อมาสองชุด06อ่ะ
วันที่10วันรัฐธรรมนูญด้วยไม่น่ามันคือถึงหาลอตเตอรี่ไม่ได้เลย910หาได้แต่ในราคา
กองสลากพลัสไม่มีเลย
มันมีหายาก
700-800ไหมทุกคน
อืม
นะ700-800 แล้วนะ
กองสลากพลัสไม่มีเลย
จริงๆเขาขายส่งอยู่ประมาณ510 520นะ5ใบ นะครับประมาณนี้นะพี่น้องลองเอาไปเสี่ยงเบิงอธิษฐานดูนะครับนะเพิ่งจะให้ดูเนาะ09ชนหลายสำนักค่ะน่าจะใช่ แต่09มันก็ชนหลายก็ไม่รู้ว่าชนสำนักไหนคือเราฟันศูนย์อะอย่างน้อยศูนย์นะครับแต่ มันเด่นทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับนะเด่นและหลักสิบหลักหน่วยนะศูนย์และฟันศูนย์ แต่ถ้าตามที่เอาให้ ตัวเจาะนะครับไปตามตัวเจาะเลยนะ คิดว่าไม่ต้องกลับไปตามตัวเจาะนั้นนะ ทุกอย่างไปตามตัวเจาะ นะครับเลขปักหลักทั้งหลักสิบหลักหน่วย ซื้อสุดนี้ ส่วนใบฟ้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจะให้2วันสุดท้ายนู่นแหละใบฟ้าก็อยู่นี่มันก็มีตัวเดียวกันนี่แหละอาจจะมี ใบฟ้ามันจะมี2หลักเนาะมันก็มีหลักศูนย์อีกหลักหนึ่งก็เป็นหลักหนึ่งก็เลยไม่ขอกล่าวถึงเพราะเราฟันไปแล้วนะทุกคน คือเราฟันตัววิ่งล่างบนล่างถูก คือฟันอ่ะคือโอเคเอาชัวร์ไว้ก่อนถ้าไปดูไอ้ที่ สองแง่สองง่ามนะคุณต้องเล่นทุกตัวทั้งบนทั้งล่างนะ ครับก็เลยเอาฟันที่ว่า ก็ดูสถิติเนาะมันวันพระทุกสองพระนะเนาะมันออก
อืม
มาศูนย์ทุกงวดเลย
ส่วนทุกงวด
ศูนย์ทุกงวดงวดนี้ก็วันพระอีก และยังไม่พอมันเป็นวันรัฐธรรมนูญด้วยนะ
อืม
และที่สำคัญเรามาฝันเกี่ยวกับมันพูดไม่ได้เราเจอมัตตา อ่ะเอาประมาณนี้พี่น้องนะ ถ้าชอบก็ลองไปหาเด้อนะ รับรอง น่าจะเป็นตัวที่เขาเรียกราคาได้รู้เขาจะรับไปได้หรือเปล่าน่าจะไม่เอาไปขายหรอกเพราะว่าขนาดเราอยู่ในศูนย์ที่จำหน่าย ศูนย์ที่เขาขายส่งแล้วเนี่ยมันยัง700-800แล้วนะไม่น่าจะ ไม่มีคนรับไปหรอกเนาะ ไม่มีคิดว่าหวยชุดน่าจะไม่มีนะครับถ้ามีก็เก็บไว้นิดนึง
มีหรอก
นะครับ ดูไม่ทันก็แชร์ไปนะครับขอแค่นี้เพราะว่าอยู่บนรถนะจะเดินทางแล้วประมาณนี้ทุกคน <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง